เซียนลุนนายแน่มากมากกว่าสันเขาว่า
เป็นปีของเซียนลุนบ่
ปีนี้พ่อสอนนี่เป็นของเซียนลุน
จางแล้ว
เซียนเด่นหยังเมื่อนี้ที่เซียน
เด่น0กับ7
0กับ7อันไหนเก่งก็กัน
พอปานกัน
ข้อกัน กอดข้อกันบ่เมื่อนี้
กอดแน่นอน
เด้มันจับอยู่หัน07
โอ้
เจาะใส่ล่างเลือด
โอ้เด่นพร้อม
เด่นใส่ล่าง
ล่างล่างบ่
ล่างตัวนี่หลักลอยมัน
70น่ะ
7006นี่แหละ
7006เป็นหลักร้อย
07 06นี่แหละ เลขล่าง
โอ้เบิกซับโทรมาหยัง
มาเบิกทรัพย์โทรมาอีก โทรมาหาแม่อีกแล้ว
โทรขึ้นเนี่ยระหว่าง
โทร เบอร์พ่อ
ไม่รับ
มีธุระด่วนดิ
อาจจะมีธุระด่วน
เพราะว่าโทรหาพ่อกับสอง
ทายอยู่ทายอยู่ แอนพ่อเสียหน้าที่กัน
โทรไลน์นะ ยังไงไม่ได้
ยังไง ต้องมีธุระเด้อ จ้าจ้า
บอกว่าพี่
จ้า ไล่สดอยู่ก็เลยบ่ได้รับ โอ้หน่วยงานเอาบอกว่าพอไม่หาลูก
คือจางบ่เรียบ
เข้าใจ
สิหมดแล้ว จางบ่เรียบ
เขียนนะ เขียนนะไปไว้กับลุงเฮา นี่ใบนั่นใบนั่น เอาน้ำยานวล
หืม
บ่ทิมเก่าจักเที่ยติ
ขีดหางหกตัวนี้อีกแน่เซียน
เลย
นี่ตัวอยู่ทั้งเทิง
ตัวนี้ป่ะ
แม่น
ขีดเห็นเป็นไง
ให้มันยาวเออ
ขีดมันยาว มันสิว่า00บ่
แม่น
หกมันใกล้จะสิ้นปีมันเลยหางสั่นลงว่าซั่นเนาะ
นี่เจาะให้อยู่บ่สามตัว
เจาะ
จอ
เจาะเลยบ่
จอเลย
เจาะเจาะ
มีตัวใดแน่เซียน
เด่นให้ FC เพิ่นเลย
เด่นให้แล้วเนาะเขาก็เขาสิหลุดก็หลุดเนาะ
เท่านั้นเด้อ
แม่น
ตัวใดแน่อ่านให้ฟังแน่
ชุดนี้นำ
ชุดนี้นำเนาะ
แม่น
เจาะตัวใดสามตัวเสี้ยน
มีตัวใดแน่เซียน
740 741 079
เล่นติดศูนย์
ตัวเจาะสามตัวแม่นบ่
แม่นให้เพิ่นเน้นหนักกว่าหมู่ว่าง่ายๆ ให้หนักกว่าผู้ตัวคันเพิ่นสิเรียน
ให้นักก็สุดตัว
แม่นมันสิมาบ่ ทำตัวคัดนั่นแหละ
740 741แม่นบ่
แม่นสู้
079สามหาง
ตามหา
เน้น
ตัวเด่น
ผู้เพิ่นงมหน่อยอีหลีวะ
งบน้อย
งบหน่อยสามตัว งบหลายก็จัดมาลดตัวละ10 บาทมันถือมันได้หลายอยู่ดอก เลขสามตัว
จ้าจ้าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เพิ่นบ่ทันโชว์ตัวเลขอยู่ เดี๋ยวพอสินสิอ่านให้ฟังดอก
นี่ปากกาแดงวะ
แดงก็บ่ออก
นะ จ่อให้ นี่
ติดดาวบ่เซียน
ติดดาวให้
ครับ
ติดดาวติดดาว
นี่ตัวใดแน่เซียนติดดาว
แผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้ติดดาว
เด่นเด่น
ครับ ดาวใหญ่ๆพี่น้องจังสิเห็น
โอ้สิเนียนๆ ผู้คนมักเนียน
ห้าดาว
เอายกเซียน
โอ้มือนี่มี
โอ้ให้ห้าดาวเลยตัวนี้
ห้าดาวเจ๋ง
เอาสีแดงวงเลยเป็นยังไง เห็นไหม
แม่น
เนาะ
มันเห็นอยู่ดอก
รอตัวเลขอีกเด้อถ่ายคลิป
รอตัวเลขเด้อพี่น้อง เฮ็ดคือกัน
เอาสีแดงนี่เป็นตัว มันเด้อ
ตัวเก่ง
สีแดงเป็นตัวเด่นตัวเน้น งบหน่อยแม่นบ่เซียน
แม่น
สำหรับคนงบน้อย มี สองตัวมีเจ็ดหางแม่นบ่
เอาเดียวขึ้นเดียวนี้
ถ่ายรูป
ชัดเลย
โอ้แสดงว่าเน้นคักตัวนี้
โอ้ เน้นคัก
ตัววงกลมเลยย่ำแล้วย่ำอีก
นี่มันจังแท้แน่นอน
ต้องหาเฮห้าเด่นเหล็กเซียนลุนอีกมือนั้นเราเด่นสองเก่าฟันเด้
เขาเล่นบ่
ไม่
มือนี้
เด่นเด้อบัดนี้มื้อนี้ เด่นให้แน่
เล่นให้สงวดได้เหรอ
ก็สิเด่นเหล็กเซียนลุน
งวดอัน92บ่ ก็เด่นให้26เด่น
กลับหัว
เกินที เอามือนี้อาจารย์สอเด่นให้07
โอ้
เด่นก่อนหมู่เลย
ก่อนเพิ่นเลย
เอาเด่นเหล็กเซียนลุนลองดู
เลย
ถาม FC ก่อน
ตามใจไผมัน
แต่เพิ่นบ่อยากได้ก็บ่ต้องไปเด่นให้เพิ่น
เพราะว่าเซียนเด่นอยู่แล้วที่
เอาตั้งขึ้นบัดนี้
เนาะมา
เอา
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
มา แล้วเซียนลุน
เอามัน
เอาไว้ตรงๆนำเนี่ย เออ พับพับพับ
ครับบ่
มันพับบ่ได้พับบ่ได้พับบ่ได้
เอาหัวเขาออกไกล
เออ
เอาเห็นอยู่ดอกที่
เบิ่งอันใดเนาะบัดไล่พายา
ไม่คือไล่แต่บ้านนี้
นั่นแหละโอเคโอเคได้แล้ว
กล่องลาย
บอกเพิ่นเบิ่งตัวชัดๆเลย
เพิ่นเห็นชัดอยู่ดอก
เป็นลายๆมันเขียนย้ำดู
อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
งบหน่อยเสี้ยนงบหน่อยตัวใดก่อน
07 41 40 79
โอ้เสียนเส้นถึงใจเลยเว้ย
ใจเลยดิจัดการรถมันเขาว่าอันรถ
เอาไหมเพิ่นบ่ทันได้ยินว่าซั่น
หืม
เอาตัวที่ฟัง
ถูกมาก็มูมาก็มูก็มี07 06นี่ละ06 07 40 41แล้วก็79
โอ้มือนี่เลขเด่นนั้นมานำกันในตัวนี้กอดข้อกันมาเลยตัวนี้
กอดข้อกันคือบางหนึงหันแหล้ว
07
29คือบางหนึงหันแหละสองใส่ล่างสังเกตลักลอยรถ
กล่องมันหลาย
จอใจล่าง
เบิ่งใบเลย
เกิดมากเลขมันสิมาแต่ล่าง
นี่
มัก79ว่าซั่นคุณประสิทธิ์